สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรวมโปรเน็ต Unlimited P Plus คลิปนี้นะคะจะมาในรูปแบบของโปรเน็ต Ais เล่นได้เฉพาะแอปพลิเคชัน Facebook เท่านั้นนะคะ เป็นแพ็กเกจที่มีราคาถูกมากๆ ราคาเพียง เจ็ด บาทเท่านั้น เป็นโปรเน็ตของทาง Ais ที่มีราคาถูกมากๆ ที่แอดเคยรีวิวมาแล้วนะคะ ของถูกจะมีดี ของฟรีจะมีในโลกจริงหรือเปล่า ไปชมกันค่ะ เราไปดูเงื่อนไขและก็รายละเอียดของแพ็กเกจนี้กันนะคะ เป็นแพ็กเกจเน็ตเร็ว หนึ่ง เมก เล่นได้เฉพาะแอป Facebook ราคา เจ็ด บาทนะคะ ต่อ หนึ่ง วัน ซิมที่สามารถสมัครได้นะคะ จะสมัครได้ทั้งซิมใหม่และก็ซิมเก่าที่เป็นระบบเติมเงินนะคะ ซิมรายเดือนจะสมัครไม่ได้ รายละเอียดของแพ็กเกจนะคะ เราจะได้เล่น Facebook ที่ความเร็วเน็ตสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เมกต่อวินาที เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ และก็เล่นได้เฉพาะแอป Facebook แอปเดียวเท่านั้นนะคะ แอปอื่นจะไม่สามารถเล่นได้นะคะ หรือแม้กระทั่งการ test speed เน็ตนะคะ ก็ไม่สามารถทำได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเผลอทำไปนะคะ ก็จะถูกคิดค่าบริการเพิ่มทันทีนะคะ ต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ เจ็ดบาทสี่สิบเก้า สตางค์ต่อครั้งต่อ หนึ่ง วัน เป็นการสมัครรายครั้งนะคะ ไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ เราสามารถกดรหัสสมัครด้วยตัวเองได้เลย สมัครกด ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันแปดเจ็ดสาม ดอกจันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สี่เหลี่ยม โทรออกค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ